วัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะช่วงนี้ค่ะอาจารย์สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะปัจจัยภายนอกหรือว่าภายในที่มันส่งผลในเรื่องของดัชนีหุ้นไทยมาณปัจจุบันมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็ช่วงต้นสัปดาห์นะครับตลาดยังค่อนข้างจะทรงๆตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นในส่วนของสัปดาห์นี้ช่วงต้นสัปดาห์นี้ปัจจัยทางฝั่งต่างประเทศดู น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า นะครับคราวนี้เราดูตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยเขาปรับตัวลดลงประมาณสัก100
ค่ะ
กว่าจุด
อืม
ก็สถานการณ์ในเรื่องของประเด็นปัจจัยต่างประเทศในสัปดาห์นี้ก็ต้องตามนะครับในช่วง
ค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงค่ำๆวันพรุ่งนี้อาจจะตอบพฤหัสบดีเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
ในเรื่องของทางศาลสูงนะครับของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีการไต่สวนนะครับในส่วนของคำร้องที่มีการร้องมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วล่ะในเรื่องประเด็นที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาไปเก็บ
อืม
ภาษีศุลกากรนำเข้าอันนี้ก็ถูกครับในส่วนของทางผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะครับในสหรัฐแล้วก็บางมลรัฐเนี่ยเขาก็ฟ้องว่าในการใช้อำนาจกฎหมายก็คือเขาใช้อำนาจกฎหมายของตัว IEEPA อันนี้เป็นกฎหมายนะครับเป็น
ค่ะ
ใช้ในกรณีที่มีภัยคุกคามนะครับจากต่างประเทศร้ายแรงนะครับซึ่ง ทางผู้ร้องก็ร้องว่าไอ้การใช้กฎหมายเนี่ย IEEPA เนี่ยมันใช้เกินขอบเขตอำนาจหรือเปล่านะครับเพราะไอ้ตัวมาตรการตรงนี้ก็
อืม
เน้นนะครับในเรื่องของมาตรการในเรื่องของการคุมภัยจากต่างประเทศนะครับรวมถึงก็มีการจะมีให้อำนาจเรื่องการอายัดนะครับพวกธุรกรรมการเงินที่อาจจะเป็นการร้ายแรง นะครับแล้วก็เป็นการออกมาตรการนะครับในเรื่องของการจำกัดการนำเข้าส่งออกและการลงทุนแต่ในการไปขยายอำนาจจนถึงเรื่องภาษีศุลกากรเนี่ยผู้ร้องเขาก็มองว่ามันเป็นการขยายอำนาจเกินขอบเขตก็ทำให้มีการร้องเรียนนะครับกันมาเป็นลำดับชั้นนะครับอันนี้ก็มาถึงศาลสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อศาลสูงสุดก็ต้องดูว่าศาลจะตีความออกมา
ค่ะ
ในลักษณะไหนนะครับซึ่งถ้าออกมาในทางที่ไม่เป็นคุณกับทางประธานาธิบดีทรัมป์อันนี้ก็ทาง สหรัฐก็อาจจะต้องมีพิจารณาเรื่องของการคืนพวกภาษีที่มีการเรียกเก็บมาแล้วเนี่ยตอนนี้มูลค่าอยู่ประมาณสัก เกือบ 1.6 แสนล้านเหรียญนะครับที่มีการเก็บทั้งภาษีตอบโต้ภาษีพวกแฟนทานิลแล้วก็ตัวภาษีภายใต้กฎหมาย IEEPA ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตลาดตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่รอดูอยู่ว่าทิศทางประเด็นนี้มันจะออกมา เป็นในทิศทางไหนก็ทำให้ภาวะการลงทุนในช่วงเช้านี้ทั้งตลาด เอเชียบ้านเรานะครับก็อยู่ในทิศทางค่อนข้างจะทรงตัวนะครับหลังจากสัปดาห์ก่อนก็มีปัจจัยบวกเล็กๆนะครับมาจากในเรื่องของ ข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่เป็นลักษณะการพักรบนะครับกันเป็นเวลา1
ค่ะ
ปีตรงนี้ก็เป็นประเด็นหลักของต่างประเทศที่เข้ามากดดันภาวะการลงทุนในช่วงต้นสัปดาห์นะครับคุณเบน
ค่ะ และปัจจัยภายในประเทศของเรานะตอนนี้มันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนไหมคะ
ปัจจัยในประเทศบ้านเราตอนนี้ก็ประเด็นบวกใหม่เนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับหลังจากที่ตลาดก็มีการขึ้นตอบรับในเรื่องของพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาระดับนึงแล้วล่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอรายงานผลประกอบการ
ค่ะ
บริษัทจดทะเบียนในช่วงไตรมาส 3นะครับที่กำลังทยอยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยทำให้ตลาดดูเหมือนจะ ยังค่อนข้างจะขาดปัจจัยบวกใหม่เข้ามาหนุนเนื่องจากในส่วนของกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่เกี่ยวกับฝั่งกลุ่มปิโตรเคมี
อืม
นะครับอาจจะมีการชะลอตัวแล้วก็กลุ่มที่
ค่ะ
อิงอุปสงค์ในประเทศไม่ว่าจะเป็นพวกค้าปลีก นะครับโรงแรมนะครับหรือโรงพยาบาลนี่ก็อาจจะยังเป็นภาพของการชะลอตัวยังอยู่เขาก็จะทำให้ตลาดดูค่อนข้างจะยัง
ค่ะ
ขาดปัจจัยบวกใหม่ เข้ามาหนุนเดี๋ยวผมแชร์ชาร์ตตัว index เข้าไปนิดนึงแล้วกันว่าโมเมนตัมของตลาดตอนนี้มันเป็นยังไง
ค่ะอาจารย์
ครับ ก็ตอนนี้อันนี้ก็เป็นชาร์ตของตัว
ค่ะ
index นะครับถ้าเราดูตัวสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็เห็นว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีช่วงต้นสัปดาห์ได้แรงหนุนจากตัวราคาหุ้นเดลต้าแล้วก็ผลัก
อืม
ดันให้ดัชนีเนี่ยขึ้นไปทำ high บริเวณ 1,345 จุดนะครับแต่นี้ก็ ยังยืนไม่ได้แล้วก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้กรอบแนวรับของตัวดัชนีเนี่ย ถ้าเราดูแนวรับด้านล่างเนี่ยจะมีอยู่2จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือบริเวณแนวรับที่เป็นแนวรับโครงสร้างแล้วก็เป็น EMA ระยะสั้นนะครับ 20 วันนะครับก็ที่บริเวณแนวรับประมาณ
อืม
1,300 จุดบวกลบนะครับถ้าเราดูถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับเป็นเส้นสีฟ้าตรงเนี้ย
ค่ะ
นะมันก็จะเป็น เส้นสีเขียวๆตรงเนี้ยก็จะเป็น EMA นะครับ50 วันจะอยู่ที่ 1,280 จุด นะครับซึ่งโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยค่าดัชนีเนี่ยเขายังยืนเหนือ EMA 2เส้นเนี้ยนะครับภาพระยะ เป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนเนี่ยโมเมนตัมตลาดยังไม่ค่อยน่ากลัวแล้วล่ะนะครับก็คาดว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบ การ sideway up ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวประเด็นตัว indicator ที่เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยถ้าเราดู RSI ข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
มันส่งสัญญาณเขาเรียกว่าเป็น negative divergence ก็คือว่าดัชนีขึ้นแต่ว่า indicator เนี่ย ไม่ขึ้นตามเนี่ยอันเนี้ยทางเทคนิคเขากังวลว่า กำลังของการปรับขึ้นรอบนี้ของ SET อาจจะยังดูไม่ดีนักนะครับซึ่งถ้าเราไปดู ย้อนดูในอดีตเนี่ยที่ผม ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ตรงเนี้ย จะเห็นว่าสถานการณ์ index นะครับในช่วง นะครับปลายปี ในช่วงปลายปี2024เนี่ยลักษณะเนี่ยตอนนี้มันเริ่มอาจจะคล้ายๆกับปัจจุบัน นะครับถ้าตัวดัชนีเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับแล้วไม่ทำจุดสูงสุดต่อไปในช่วงระยะเวลา เดือนหรือ2เดือนเนี่ยต้องระวังว่าตัวภาพในระยะหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยเดือนข้างหน้าอาจจะเป็นภาพของการ sideway down ได้นะครับเป็นแต่ว่าในกรอบสั้นๆเนี่ยกรอบของการ trading ของตัวดัชนีก็คาดว่ากรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยน่าจะยังพอรับอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะเหมือนอดีตปลายปี
ค่ะ
2024 คือฟื้นตัวแล้วไม่ทำจุดสูงสุด เนี่ยเห็นว่าฟื้นแล้วก็ไม่ทำจุดสูงสุดเนี่ยต้องระวัง
อืม
การ sideway down ในระยะ2-3 เดือนข้างหน้างั้นช่วงนั้นตอนนี้ดัชนียังไม่น่ากลัวนะครับลงมาทดสอบแนวรับผมว่าพอซื้อเล่น rebound ได้เพียงแต่ว่าการฟื้นตัวถ้าไม่ทำ new high ไม่ทำ higher high ไปนี้ต้องระวังนะครับ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะมีหุ้นตรงไหนที่เรามันจะน่าสนใจบ้างในการลงทุนนะคะวันนี้อาจารย์จะให้หุ้น
ก็ อาจจะต้องจำกัดดูเป็นรายตัวไปเรื่อยที่ว่ามันกำไรพอไปได้ครับไตรมาส2ไตรมาส3พอไปได้ไตรมาส4จะมีแรงฟื้นตัวเนี่ยก็ต้องเลือก
อ่า ค่ะ
selective นะครับเล่นเป็นรายตัวไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ในส่วนของตัวหุ้นนะครับในส่วนที่เราแนะนำเนี่ยช่วงเช้าก็จะมีอยู่2หลักทรัพย์ก็ยังเป็นตัว
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับสัปดาห์ก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยเราก็ดูไปที่ตัว GFPT
อืมค่ะ
นะครับก็ในส่วนของ GFPT เนี่ยนะครับในส่วนของตัวผลประกอบการในช่วงไตรมาส3นะครับเราก็คอนเซนแซสเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับประมาณสัก680ล้านบาท
ค่ะ
ก็จะฟื้นตัวได้ประมาณ 6% Q on Q แล้วก็ 25% Year on Year หลักๆเนี่ยก็จะได้แรงหนุนจากพวกต้นทุนอาหารนะครับต้นทุนการเลี้ยงในช่วงไตรมาส3เนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนี้ก็จะช่วยหนุนนะครับในช่วงในเรื่องของตัวกำไรขั้นต้นนะครับอันนี้ก็จะ
ค่ะ
ลบกับ ปัจจัยที่กดดันคือปริมาณการส่งออกและราคาไก่ที่ยังอยู่ในภาวะทรงตัวอยู่นะครับแล้วก็ส่วนแนวโน้มในช่วงไตรมาส 4เราก็คาดว่าปริมาณการส่งออกนะครับของไก่เนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีนะครับ Q on Q ตามในส่วนของ ยอดการรายงาน ส่งออกนะครับไก่แปรรูปของไทยนะครับที่ยัง ขยายตัวได้นะครับใน ตัวเลขเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ยังขยายตัวได้ดีแล้วก็คาดว่าโมเมนตัมตรงนี้น่าจะส่งผลบวกต่อในช่วงไตรมาส 4แล้วก็กำไรจากบริษัทลูกของเขาไม่ว่าจะเป็น GFN หรือว่าตัว Mackey เนี่ยน่าจะเข้ามาหนุนนะครับก็กำไรทั้งปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 12-15%
อืม
ครับก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มอาหาร นะครับแล้วก็โมเมนตัมกำไรช่วง Q3 Q4 ยังพอไปได้
ค่ะ
ครับก็นำไปซื้อเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว GFPT ราคาเป้าหมายเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับก็อยู่ที่ 12.8 ครับส่วนการ
อืม
trading นะครับในช่วงสั้นของ GFPT เนี่ยถ้าเรามาดูชาร์ตของ GFPT เนี่ยในช่วงสั้นเราเห็นว่าตัว เส้น moving average เนี่ยมันมีการกระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะครับหลายเส้นเลยแล้วก็
ค่ะ
พยายามจะปรับตัวขึ้นอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อนะครับถ้าราคาหุ้นขึ้นต่อได้เนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณ golden cross ก็เป็นสัญญาณบวกการปรับตัวขึ้นของ ตัว moving average และก็ราคานะครับเพียงแต่ว่ากรอบช่วงสั้นเนี่ยอาจจะ วางกลยุทธ์ในเรื่องของการ trading ไปก่อนแนวรับเนี่ยวางไว้ที่ 9.7 นะครับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยดู high เดิมก่อนนะครับ 10.8 นะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณบวกการฟื้นตัวของราคาในระยะสองกลางค่อยๆ sideway up ขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 11.50 บาทครับสำหรับ GFPT
ค่ะ นอกจาก GFPT แล้วมีอะไรอีกคะ
ครับอีกตัวหนึ่งก็ดูเป็นในแนวส่งออกเหมือนกันแต่ว่าเป็นการส่งออกกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ดูไปที่ตัว CCET นะครับในส่วนของ
ค่ะ
CCET เนี่ยในเราก็คาดว่ากำไรใน ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันน่าจะมีสัญญาณการฟื้นตัว
อือฮึ
ก็มาจากพวก ความต้องการนะครับในส่วนของตัวสินค้าในกลุ่ม storage ก็เริ่มยังขยายตัวได้ดีนะครับก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เป็นพวก
ค่ะ
Smart Watch พวกนี้ก็ยังมีการขยายตัวได้ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มในส่วนของพวกสินค้า
ค่ะ
margin นะครับสูงนะครับเข้ามาช่วยหนุนผลประกอบการนะครับแล้วก็ปี
อืม
69 นี้ก็คาดว่าจะมีออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่แล้วก็โมเดลพวกสินค้าใหม่ๆตรงนี้เข้ามาช่วยหนุนผลประกอบการนะครับซึ่ง ในส่วนของตัว CCET เนี่ยการรายงานยอดขายของเขาในช่วงกันยายนก็มีสัญญาณฟื้นตัวดีขึ้น
อือฮึ
นะครับก็การเพิ่มขึ้นของยอดขาย 13% year on year ส่วน Q on Q นี่ก็เพิ่ม month on month นะครับเทียบเดือนต่อเดือนก็เพิ่มขึ้นเกือบ 100% นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณบวกในเรื่องของโมเมนตัมของยอดขายที่เริ่มมีสัญญาณดีขึ้นนะครับโดยในส่วนของกำไรไตรมาส
ค่ะ
3นี่ก็ยังอาจจะเป็นภาพของการ ชะลอตัว year on year นะครับประมาณ 9% ครับก็หลักๆประเด็นที่กดดันก็มาจากพวก ยอดขายถ้าเทียบกับปีก่อนมันก็ลดลงนะครับ PQ ก็ลดลงนะครับกำไรเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอยู่ที่ประมาณสัก750ถึง770ล้านบาทนะครับแต่ว่า Q on Q จะชะลอตัวได้นะครับแล้วก็คาดว่าถ้า เป็นไปตามแผนงานเนี่ยกำไรในช่วงไตรมาส 4ก็น่าจะฟื้นตัวได้ต่อ Q on Q นะครับก็เป็น กลุ่มนะครับในส่วนของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะมีอุปสงค์ในตลาดนะครับค่อนข้างดีครับเราก็แนะนำซื้อเก็งกำไร ราคาเป้าหมาย in consensus นะครับก็อยู่ที่ระดับ
ค่ะ
6.90 บาท นะครับในส่วนของมุมของการ trading ทางฝั่งเทคนิคนะครับก็ราคาหุ้นก็เป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างตลอดนะครับเป็นการ sideway pattern ครับตอนนี้แนวรับสำคัญเขาอยู่ที่ 5.90 บาท นะครับแล้วก็แนวต้านเบื้องต้นดูที่ 6.45 บาทก่อน นะครับถ้าพบของมาดีเนี่ยราคาพ้น
ค่ะ
6.45 บาทได้ก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญด้านบนบริเวณ7 บาทครับ
อาจารย์แล้วเมื่อวานอย่างกลุ่มการเงินเมื่อวานที่มันมีนโยบายของทางรัฐบาลที่จะพยายามแก้หนี้เนี่ยค่ะกลุ่มการเงินกับกลุ่มบริหารจัดการหนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามีหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจคะจะให้หนูเลือกเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
KBank SCB BBL KTB หรือว่า
ครับ
BAM หรือว่า MTC อะไรเงี้ยให้อาจารย์เลือกมาก็ได้ค่ะ
ครับก็ดูกลุ่มที่เป็นลูกหนี้ก็จะเป็นลูกหนี้ลูกค้าอะไรก็เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารที่เขาปล่อยสินเชื่อประเภทนี้เยอะถ้าเป็นธนาคารเนี่ยก็จะสโคปมาก็น่าจะมีอยู่ประมาณ
เอาสอง ค่ะ
สอง
ค่ะ
หลักๆนะครับตัวแรกก็จะ
อืม
ในส่วนของตัว SCB นะครับที่
ค่ะ เด่นเด่นมาเลยค่ะ
หลักนี้อยู่หนึ่งตัวครับราคาหุ้นก็ถ้าดูในช่วงสั้นๆก็ยังปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วล่ะนะครับแล้ว
อืม ค่ะ
ก็รับพวกงบไปแล้ว
อืม
นะครับกรอบสั้นๆนี่ก็อาจจะเป็นลักษณะการ trading ในกรอบแคบๆไปนะครับก็แนวรับของ SCB เนี่ยก็จะอยู่ระดับ130 นะครับส่วนด้านบนก็อาจจะดูที่
อืม
high เดิมหน่อยนะครับใกล้ๆ135นะ
ค่ะ
ครับ SCB ก็จะมีจุดเด่นๆก็คือว่าตัว เงินปันผลก็จ่ายระดับสูงนะครับ payout rate 80% นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มลูกหนี้รายย่อยเยอะหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นในส่วน TTB
อืม
ตัวชาร์ตของ TTB ก็เป็นลักษณะการ sideway ออกด้านข้างนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยราคาโมเมนตัมของ
ค่ะ
TTB อาจจะด้อยกว่า SCB นิดนึงเนื่องจากว่า หลังจากรายงานงบออกมาเนี่ยราคาหุ้นเขาก็ถ้าเราดูจุด high เนี่ยนะครับมันก็ เป็นลักษณะการ ปรับลดลงนะครับไม่ถูกนะอันนี้มันแปลว่าเบิ่งทีว่าโมเมนตัมโดยรวมๆก็ดูอ่อนเมื่อเทียบกับแบงก์ใหญ่
ค่ะ
ครับหลักๆก็คงมาจากภาพพวกสินเชื่อทางฝั่งพวกสินเชื่อพวกรถยนต์เนี่ยมันหดตัวมันขยายตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งที่ TTB ก็มีกลุ่มลูกค้าในกลุ่มนี้เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นของ TTB ก็คงเป็นการเก็งกำไรด้านฝั่ง
อืม
นะครับแนวรับของ TTB เนี่ย นะครับช่วงตั้งก็จะมีแนวรับ1บาท83นะครับกดมาตั้งด้านบนเนี่ยก็บาท89 ในกลุ่มแบงก์ตัวอีกตัวหนึ่งในกลุ่มแบงก์
อืม ค่ะ ค่ะ
มีฐานลูกค้ารายย่อยเยอะนิดนึงนะครับก็
ค่ะ
ดูไปที่ตัว KTB
อืม KTB
KTB นี่ก็ สัปดาห์ก่อนก็มีประเด็นในเรื่องการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลออกมานะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เปลี่ยน แนวนโยบายการจ่ายเงินปันผลแล้วก็หลังจากนี้ทุกปีก็จะมีปันผลระหว่างกาลออกมานะครับแล้วก็ ทิศทางตัว TTB ตอนนี้ก็เป็นลักษณะการ sideway up ของราคา
อืม
ตั้งก็ยังอยู่ในกรอบการไปรับนะครับก็รับในส่วนของกำไรไตรมาส 3ที่ออกมาดีแต่ก็เป็นกำไรจากฝั่งพวกเงินลงทุนพวกนี้
ค่ะ
มันตัวดีตามภาวะตลาดนะครับตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกมันขยายตัวดีก็มีกำไรตรงนี้เข้ามาเยอะนะครับก็ส่วน Q3 ก็อาจจะชะลอไปนะครับกำไรตรงนี้อาจจะเข้ามาหนึ่งไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็เป็นเก็งกำไรสั้นๆเหมือน KTB นะครับกรอบแนวรับตอนนี้ช่วงตั้งอยู่ 27.50 ครับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยช่วงต้านอาจจะดู 28 บาทถ้าผ่านไปได้
ค่ะ
ถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะขยับแนวต้านขึ้นไปอีกสัก1 บาทนะครับที่ 29 บาท
อืมอาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มเทคกลุ่มสื่อสารต่างๆเนี่ยมันจะยังได้รับผลดีเกี่ยวกับเมืองนอกเขาก็ผลประกอบการค่อนข้างดีและการไหลเข้ามาลงทุนนะคะในเรื่องของData
ครับ
Center หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลุ่มที่จะได้รับอานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมหรือว่าตัวหุ้นที่ทำสื่อสารตรงๆเนี่ยอาจารย์เห็นว่ากลุ่มไหนที่มันน่าสนใจโดดเด่นที่สุดคะอาจารย์
ครับ
สื่อสารหรือจะไฟฟ้าหรือจะอะไร
ก็จะอยู่ใน scope ของกลุ่มพวกนี้อย่างที่คุณมนบอกนะครับที่อาจจะเป็นที่สนใจของตลาดในช่วงวันสองวันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของงบของกลุ่มสื่อสารที่กำลังจะรายงานวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีออกมา
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้ววันนี้น่าจะมี Advance ดู Advance เลยก็ได้ค่ะอาจารย์
ก็จะมีออกมาหลายๆตัว
อือฮึ
นะครับซึ่ง Advance เนี่ยนะครับตลาดเขาคาดว่ากำไรไตรมาสนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 1.11 ล้านบาท
ค่ะ
ก็ถ้า Q on Q ก็ขยายตัวเล็กน้อยส่วน Year on Year ก็ยังปรับตัวได้ดีต้องดูว่าตัวเลขจริงเนี่ยออกมาเนี่ยได้ตามคาดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าตัวเลขออกมาถ้าดีกว่าคาดก็คงจะมาจากในส่วนของรายได้ทางฝั่ง Data ข้อมูลเนี่ยที่มันมีการขยายตาม
ค่ะ
การใช้ทั้ง Data ทั้งระบบ 5G หรือว่าตัว AI พวกนี้ก็จะเข้ามาเยอะขึ้นครับซึ่งว่าตัวเลขจริงเนี่ยออกมา
อืม
ได้ตามที่ตลาดคาดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ไตรมาส 2เราก็เห็นการคุมพวกค่าใช้จ่ายที่ทำได้ดีนะครับซึ่งถ้าตรงนี้ออกมาดีต่อเนื่องนี่ก็ราคาหุ้นนี่ก็อาจจะยังมีไปได้ครับราคาทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราประเมินเบื้องต้นมาที่230 บาทนะครับส
อืม่
วนชาร์ตราคาของ ตัว Advance เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ถ้าเราดูชาร์ตเขาเนี่ย
ค่ะ
ทำ pattern เป็นลักษณะของการ เป็น pattern triangle นะครับ ขนาด ใหญ่โตใหญ่โตทีเดียวครับเพราะมันฟอร์มอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟอร์มอยู่เงี้ยมาโอ้โหกินระยะเวลา 4-5 เดือนละนะครับที่ราคาหุ้นก็
ค่ะ
sideway อยู่ตรงเนี้ยนะครับก็คงต้องดูผลประกอบการว่าถ้าผลประกอบการออกมาดีราคาหุ้นก็มีโอกาสที่จะ ขยับพ้นแนวต้านด้านบนตอนนี้ช่วงสั้นอยู่ที่310นะครับถ้างบออกมาดีก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปที่ราคาเป้าหมายในปัจจัยหุ้นของ320นะครับหรือว่าถ้าบางค่ายนี่ก็อาจจะทำราคามูลค่าพื้นฐานที่330บาทก็ยังถ้างบออกมาดีก็มี upside ขึ้นได้ประมาณสัก 20-30 บาทนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะ แล้วเกี่ยวกับหุ้นตามกระแสนะตอนนี้หุ้นท่องเที่ยวของเราเนี่ยค่ะที่จะมีการเตรียมกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเซ็นเทลเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ เซ็นเทลนะครับ เซ็นเทล ราคา ดู เหมือนกำลังจะฟอร์มตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเซ็นเทลเนี่ยนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นนะครับ เป็นภาพของ downtrend เนี่ย downtrend เป็นขาลงนะครับขนาดใหญ่มา2 ปี
ค่ะ
2เต็มเลยนะครับเพราะ high เนี่ยมันปี 2023 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงกลางปีนี้นะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวจาก bottom ขึ้นมานะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยถ้าดูจาก ทิศทางทางเทคนิคเนี่ยมันเริ่มมีการฟื้นตัวพ้น downtrend line แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่างการ ทดสอบในเรื่องของแนวต้านแล้วอาจจะมีการปรับฐานเพื่อสะสมของราคานิดหนึ่งนะครับถ้าดูกราฟอย่างเดียวเนี่ยก็ภาพระยะกลางๆผมว่ามีโอกาสฟื้นตัวได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้างบออกมางบของตัวแต่งตัวออกมาถ้ายังไม่หนุนเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
นะครับตัวกรอบแนวต้านประมาณ20 34 35ตรงนี้อาจจะถ้างบออกมาไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะยังผ่านยาก
ค่ะ
นะเมื่อ แนวโน้มทิศทางเนี่ยถ้า มีการปรับตัวขึ้นไปไม่พ้นแนวต้านด้านบน34 35ผมว่าขายไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาจังหวะทยอยซื้อรับกับบริเวณ30หรือต่ำกว่าตรงนี้ผมว่าก็อาจจะพอเล่นรอบได้นะครับกลุ่มท่องเที่ยวของเราเนี่ยตอนนี้มันต้องจับตาดูสถานการณ์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของ
ค่ะ
วิวของท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาชะลอเข้ามาไทยดูปีนี้
มัน ค่ะ
ไปเยอะส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากทั้ง พวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่าใช้จ่ายนะครับในเที่ยวเมืองไทยตอนนี้
อืม
มันแพงนะครับถ้าเราไปดูวิวของพวกบล็อกเกอร์ต่างชาติที่เขามารีวิวเขาก็จะบ่นนะที่ราคาของเมืองไทยมันแพงขึ้นนะแล้วก็ค่าเงินบาทที่มันแข็งตรงนี้ผมว่า
ค่ะ
มันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ นักท่องเที่ยวที่เวลาก็จะ พิจารณาในการเลือกที่จะไปพักผ่อนเนี่ยมันมีผล
อืม
นะก็เลยผมว่ามันอาจจะยังเป็นประเด็นปัจจัยในเรื่องของการกดดันในเรื่องของปริมาณนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาไทย
ค่ะ งั้นหนูขอตัวสุดท้ายแล้ว
ประกอบกับ
AOT จะเป็นยังไงอาจารย์
AOT
อ่า
สถานการณ์มันก็จะต่างไปนะครับเพราะปริมาณเนี่ยถ้าเราดูว่าภาพของ
ค่ะ
ปริมาณ
ค่ะ
ท่องเที่ยวมันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ถ้าดูปริมาณไฟเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่
ค่ะ
งบที่กำลังจะรายงานออกมาเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับที่กำลังจะออกมาในไตรมาสตรงนี้อาจจะทำให้ราคาหุ้นลงได้เพียงแต่ว่าตัว
อืม
AOT ตอนนี้ก็จะมีประเด็นในเรื่องข่าวที่มาเก็งกำไรสองเรื่องก็คือการปรับตัว PSC นะครับที่จะกำลังจะขอปรับนะครับกับสำนักงานบินพลเรือนอยู่นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะปรับให้ระดับ นะครับแล้วก็เรื่องเป็นเรื่องการแก้สัมปทานทางKing Power นะครับ
ค่ะ
ทั้งสองเรื่องนี้อาจจะพอเป็น upside ของราคาหุ้นได้นะครับส่วนราคาในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราก็มองว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทั้งเรื่องการปรับ PSC ถ้าไม่ได้ขึ้นมากนะครับตัว fare ตัว AOT เนี่ยเราก็ประเมินช่วงตั้งก็อยู่ประมาณสัก 4.2 มัน upside ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก็ดูไม่ค่อยเยอะแล้วก็งบ
ค่ะ อืม
ราคาเนี่ยอาจจะลองงบออกมานะครับงบไม่ค่อยดีก็อาจจะราคาหุ้นอาจจะลงมาได้เหมือนกัน
อือฮึ
ตอนนี้ช่วงตั้งของ AOT เนี่ยผมว่าดูแนวรับ
ค่ะ
ครับบริเวณ39 บาทตรงเนี้ย
ค่ะ
นะถ้างบออกมาไม่ดีแล้วถ้าเกิดราคาหุ้นมันลงเนี่ยผมว่าตรงนั้นอาจจะค่อยไปทยอยเล่นรอบกลับประมาณสัก37 38ก็ได้
อ๋อค่ะ
นะ ก็เป็นในเรื่องของการปรับพวก PSC พวกนี้เราก็ประเมินเบื้องต้นว่ามันก็อาจจะบวกแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้บวกเยอะอย่างที่ตลาดคาดไว้
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี